สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Chatcharin Tech and Life นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Qdrant ซึ่งเป็น Vector Database นะครับ ก็ Qdrant เนี่ยเป็น Engine ฐานข้อมูล Vector ที่ค้นหาความคล้ายคลึงของข้อมูล เวลาค้นหาก็จะค้นหาด้วยข้อมูลที่เป็นเวกเตอร์ที่เรา มัน มันก็จะเอาไปค้นหาความคล้ายคลึงที่ข้อมูลที่มันเก็บไว้ ก็ลักษณะงานก็จะใช้เกี่ยวกับข้อมูลสำหรับ AI ก็เดี๋ยวไปดูทำความเข้าใจการเก็บของฐานข้อมูลทั่วไปก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ลักษณะก็จะเก็บเป็น row แล้วก็คอลัมน์ ส่วน Vector Database เนี่ย ก็อาจจะมีความคล้ายคลึงนิดนึงก็อาจจะมี ไอ ดี ที่ทำให้เอาไว้อ้างอิง ที่ไม่ซ้ำกัน แล้วก็ข้อมูลที่เป็นเวกเตอร์ ก็ด้านในก็จะเป็นตัวเลขนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ Qdrant มีอีกอันหนึ่งก็คือ Payload Payload ก็จะเก็บข้อมูลในลักษณะ JSON นะครับ ภาพรวมตัวอย่างการใช้งานการเก็บข้อมูลเวกเตอร์นะครับ ด้านซ้ายมือก็อาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์ก็เขียนโปรแกรมเป็น Client เข้าไปติดต่อกับ Qdrant นะครับ อาจจะใช้ภาษา Go Python Rust TypeScript ด้านในของ Qdrant ก็อาจจะเก็บข้อมูลแยกเป็น Collection ภายใน Collection ก็จะมีข้อมูลเวกเตอร์อยู่ ภายในข้อมูลเวกเตอร์ก็จะมีข้อมูล Payload ภายใน Payload ก็อาจจะเป็นรูปภาพลักษณะของข้อมูล Metadata อะไรต่างๆที่เราต้องการเก็บนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอาจจะเป็นข้อมูลเวกเตอร์ที่เป็นโมเดล แล้วก็ที่จะเข้าไปอ่านเวกเตอร์นะครับ การติดตั้งในเครื่องของเราเองนะครับ ก็ติดตั้งผ่าน Docker นะครับ ก็ใช้คำสั่ง ใช้คำสั่ง Docker pull นะครับ แล้วก็ไปใช้คำสั่ง run ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้ข้อมูลหายก็ต้อง mount directory ภายภายในเครื่องของเรานะครับ เข้ากับคอนเทนเนอร์ที่เราจะสร้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลบนเว็บกันนะครับ ภายในเว็บนะครับ มีอะไรอีกไหมไปดูข้อมูลภายใน Docker ก็จริงๆก็คำสั่งนี้ก็รันได้เลยนะครับ ก็อะไรนะมีพอร์ตเบอร์หกตองสามเนี่ยเอาไว้สำหรับใช้ผ่านเว็บนะครับ แล้วก็ถ้าหกสามสามสี่นี้เอาไว้ใช้กับ จี อาร์ พี ซี ที่เป็น เอ พี ไอ ของเขานะครับ ด้านล่างก็เป็นการติดตั้งแบบใช้คำสั่ง Docker Compose นะครับ ถ้าเข้าไปดูในเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูราคาราคาที่เขาเป็นขายแบบคลาวด์นะครับ ก็ใครอยากทดลองใช้แบบไม่ต้องติดตั้งในเครื่องตัวเองก็ไปใช้ตัวฟรีได้นะครับ ฟรีให้หนึ่ง หนึ่งกิกนะครับ แล้วก็เข้าไปทดลองใช้อะไรตัวมีอะไรก็แล้วแต่เราไปดูมีอะไรอ่าดู document นะ document สามารถเข้าไปดู document ได้นะครับก็เป็นภาพที่ผมเอาไปใส่ไว้ในสไลด์นะครับ <laughs> ก็มาจากในในนี้แหละ ข้อ Kickstart นะ ก็ ใช้คำสั่ง pull นะครับ จากนั้นก็ไปเปิด Docker Desktop นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะจะรันนะครับ ขยายขยายได้ไหม กลัวไม่เห็นนะครับ พอร์ตเมื่อกี้อ๋อ แล้วก็ตะกรอกเข้าไปนะครับ สามสามสามอันนี้คือแบบ รันแบบอะไรนะ รันแบบไม่ใช้คำสั่งนะครับ หกสามสามสี่แล้วก็ path path ผมจำไม่ได้เนาะไปดูใน อันนี้คือ path ที่อยู่ในอะไรนะ ใน ภายใน ภายในภายในคอนเทนเนอร์นะครับ ตรงกันไหมเนี่ย ผมก็ก็วางเลยนะครับอันนี้ภายในคอนเทนเนอร์ ส่วนนี้ภายในเครื่องเรานะครับ ก็เข้าแล้วทำ เอ็น แปด เอ็น ไปก็สร้างใหม่ครับสร้างโฟลเดอร์ใหม่เลย ถ้าไม่สร้างถ้าเราลบ คอนเทนเนอร์เนี่ยข้อมูลก็จะหายนะครับ โอเค เรียบร้อยมีอะไรอีกไหม ตึ๊ดตึ๊ด ก็กดรันนะครับ น่าจะรันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กดเปิด with browser อ่า มัน ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เนาะ ไปดูที่เว็บดีกว่า คลิกคลิกตรงนี้เลยก็ได้ครับนะมันก็จะเข้ามาภายใน แดชบอร์ดนะครับ ผมขี้เกียจมากเลย ผมลองกดปุ่มนี้ดิ เกิดอะไรขึ้น ก็ กดรันดิ อยากสร้างตัวอย่างเขาเขาบอกว่าเป็น sample data นะ เสร็จแล้วลองกดอันที่สอง verify เขา ทดสอบนะครับเนี่ยครับ ก็เขาข้อมูลนะครับ ก็ออกมาเรียบร้อยครับ ก็เข้าไปดูในคอนโซล มีอะไรนะ collection อ่า collection ก็เป็นตัวที่เรา โหลด sample data เมื่อกี้นะครับ เราก็ไปดูตัวอย่าง ข้อมูลนะครับ ข้อมูล ที่เป็น sample เนี่ย ก็เก็บ payload ที่เป็น file name image ยู อาร์ แอล นะครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับ สามารถ กด Open Graph นะครับ เนี่ยเข้าไปดู อะไรที่มันใกล้เคียงกัน ก็สามารถดับเบิลคลิกไป เวกเตอร์อื่นๆครับ รูปที่มีความใกล้เคียงกัน แล้วก็ เขา มี Data Set ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อะไร มันค่อนข้างจะสะดวกครับ เพราะว่ามี เอ พี ไอ ให้ใช้ครับ เราก็เอาไปสามารถเอาไปใช้กับแอปพลิเคชันของเราได้ ก็มีคอนโซลคอนโซลให้ลองทดสอบด้วยเนี่ยรัน อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อดีของตัวนี้ก็คือ สามารถ take snapshot ได้ครับ สมมติเข้าไปแล้ว กดปุ่มนี้ครับ แล้วก็ take snapshot ก็เป็นการสำรองข้อมูลหรือการย้ายข้อมูลครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลด แล้วก็ เอากลับเอาไป เนี่ยครับ อัปโหลดเนี่ยครับ ที่ เครื่องอื่นหรือคอนเทนเนอร์อื่นตามที่เราต้องการนะครับ เพื่อใช้งานข้อมูลต่อไปนะครับ ก่อนจะจบเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อง license นะครับ ตัว license เว็บ GitHub นะครับ ที่เข้าไป ตัวนี้เป็น Apache License นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย เขาสามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้นะครับ สามารถ แก้ไขแจกจ่ายนะครับ ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นการนำไปใช้งานนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิว การติดตั้ง Qdrant Vector Database ไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัย ขอบคุณครับ